วันนี้พี่ติงลี่มีข้อสอบของ TGAT ครั้งที่หนึ่งนะคะนะมาฝากกันนะคะ เพราะฉะนั้นไม่เสียเวลาไปดูโจทย์กันเลยค่ะ โจทย์คือ Do you have these trainers in a ten อ่านะฮะแล้วเขาก็ให้เราตอบโดยมี choice ข้อที่หนึ่ง I'll take a look for you ข้อที่สอง The next train leaves at eleven ข้อที่สาม They all have left the gym และข้อสุดท้ายคือ I'll take more than อ๋อไม่ใช่ I'll it นะฮะ It'll take more than ten minutes นะฮะสี่ข้อนี้นะฮะอ่านจบปุ๊บนะฮะนะมีใครทำได้แล้วบ้างเออแต่อย่างหนึ่งที่พี่ติงลี่อยากจะบอกคือ พอเห็นข้อสอบข้อนี้ปุ๊บรู้เลยว่าแบบเอ้ยมันมีการเปลี่ยนแปลงในตัวของข้อสอบ TGAT นึกออกใช่ไหมหมายหมายถึงว่าข้อสอบเมื่อก่อนเนี่ยนะฮะเอ่อไอเกี่ยวกับบทสนทนา conversation หรือ expression หรือการที่เขาจะวัดแบบเหมือนคล้ายๆทักษะการพูดของเราเนี่ยนะฮะอันเนี้ยมันมีความเปลี่ยนแปลงแง่หนึ่งที่คล้ายๆกับข้อสอบที่เป็นมาตรฐานโลกคือข้อสอบที่เราเรียกว่า TOEIC อยู่ในนั้นเออเดี๋ยวพี่จะอธิบายนะคะคือคำถามเนี่ยเขาถามว่า do you have these trainers in a ten นะฮะเขาถามว่ามีรองเท้ากีฬาคำว่า trainers ในที่นี้แปลว่ารองเท้ากีฬานะฮะในไซส์เบอร์สิบไหมอืมนะฮะซึ่งที่มันเหมือน TOEIC เพราะอะไรรู้ป่ะ เพราะ TOEIC ชอบเล่นในเรื่องของความสับสนในคำคำหนึ่งที่มันมีหลายความหมาย เออคำว่า trainer เนี่ย ถ้าสมมุติเราเคยได้ยิน เราก็จะแบบ เอ้ย แปลว่าแบบผู้ฝึกสอนอะไรแบบนี้ได้ใช่ไหมเออ แต่ในที่นี้เนี่ย ในกรณีนี้เนี่ย trainers ไม่ได้แปลว่าผู้ฝึกสอน ไม่ได้แปลว่า trainer อะนึกออกปะแต่แปลว่ารองเท้ากีฬา นี่เขาจะมาแบบว่าทดสอบเราคำที่มันแบบมีความสับสนกัน เออคำที่มันมีหลายความหมายอะไรเงี้ย เรารู้หรือเปล่า แล้วไอ้พวก choice ต่างๆที่ให้เลือกเนี่ย ก็จะพยายามหลอกเราในแง่นั้นด้วยนะฮะ อย่างเช่น choice ข้อที่หนึ่งเนี่ยนะฮะ ไม่หลอกเพราะเป็นข้อที่ถูก บอกว่า I'll take a look for you นะฮะ แปลว่าเดี๋ยวฉันไปดูให้นะอ่าพอเขาถามว่ามีรองเท้ากีฬาคู่นี้ไซส์สิบไหมครับอ่าคนตอบก็ตอบว่าเดี๋ยวฉันไปดูให้นะ ว่ามีหรือเปล่าก็เดินเข้าไปหลังร้านอันเนี้ยข้อเนี้ยข้อหนึ่งถูก แต่ข้อสองดูว่าเขาหลอกยังไงนะ เพื่อจะได้เตรียมตัวถูก The next train เห็นไหม trainers กับ train มันออกเสียงคล้ายๆกันนะฮะซึ่งจริงข้อสอบแบบนี้มันไม่ควรจะมาอยู่ในข้อสอบ conversation หรือข้อสอบแบบเอ่อ expression ที่ถามเราแบบเกี่ยวกับบทสนทนาในแง่ที่ว่าเราต้องอ่านเอา เพราะว่าจริงๆแล้วมันควรจะหลอกในแง่ที่อะไรรู้ป่ะ เออ ในแง่ของการฟัง มันอยู่ใน listening test ของ TOEIC เออ trainers train พอแบบคนฟังโดยที่ไม่ได้อ่านนะนึกออกปะมันได้ยินเสียงอะไร เอ้ยเขาพูดถึงคำถาม trainers และคำตอบมันมีคำว่า train train เหมือนกัน เออเอาข้อนี้ดีกว่า เขาเอาไว้หลอกกันแบบนี้ เออ นะฮะนะ แต่ข้อนี้ก็คือไปคนละทางเลย ถูกไหมเออ มีรองเท้ากีฬาเบอร์สิบไหมคำตอบข้อที่สองบอก รถไฟคันต่อไปจะมา เอ้ย จะออกจากที่นี่ สิบเอ็ด โมงคนละเรื่อง ข้อที่ สาม ค่ะ They all have left the gym อ่า หลอกยังไง หลอกตรงที่ว่าพอมันมีคำว่า trainers แปลว่าผู้ฝึกสอน มันจะต้องเป็นคำที่มีความหมายเกี่ยวข้องเกี่ยวกับอะไรบางอย่างที่มันมีความคลอดสอดคล้องกัน อย่างในที่นี้คือคำว่า gym อ๋อ มีผู้ฝึกสอน มี trainer มี gym เอ้ย คนฟังฟังแบบเคลิ้มเคลิมเออมันก็น่าจะไปด้วยกันได้เนาะ อะไรอย่างเงี้ย เขาก็จะกาข้อนี้ซึ่งก็ไม่ใช่นะฮะ ส่วนอันสุดท้ายข้อที่สี่ It will take more than ten minutes อ่ะอย่าลืมว่าในโจทย์เรามันมีคำว่า a ten ก็คือ size สิบ ใช่ไหม เพราะฉะนั้นตรงนี้มันมีคำว่า ten minutes มันมีคำว่า ten อีก เพราะฉะนั้นเออคนที่ฟังไม่ค่อยออกเนี่ยเขาก็จะเลือกข้อนี้ เพราะว่ามันมีคำที่มันเหมือนเหมือนกันอะไรแบบนี้นะฮะ เอาไว้หลอกใน listening TOEIC แต่พอเอามาอยู่ใน TGAT อืมใช้ไม่ได้สำหรับพี่ข้อนี้คือกินหมู เพราะว่าอะไร เพราะว่ามันได้แบบว่าแบบอ่านได้ แล้วมันไม่ได้มีการหลอกอะไรที่มันมีผลกับเรานะฮะไม่ว่าจะเป็นการหลอกด้วยคำที่เสียงเหมือนคำที่มีความแบบว่าสอดคล้องใกล้เคียงกัน หรืออะไรต่างๆนานาคำเดียวกันอะไรอย่างเงี้ย ten ten อย่างเงี้ยหรือ trainers train อย่างเงี้ยหรือ gym กับ trainers อย่างเงี้ยหลอกไม่ได้นะฮะเพราะฉะนั้นข้อที่หนึ่งค่ะ ถูกที่สุดนะฮะน้องๆน่าจะทำได้แล้วก็น่าจะรู้แล้วว่าเขาหลอกเรายังไง เพราะฉะนั้นเตรียมตัวไว้สอบ TGAT ครั้งหน้าใครที่จะต้องสอบก็อย่าโดนหลอกแบบนี้ แล้วเจอกันครั้งหน้านะคะกับ Bedtime TCAS วันนี้เอาไว้เท่านี้ค่ะ บ๊ายบาย